โอเค สวัสดี โอเค สวัสดี คือใน part หนึ่งเนี่ย ของเกม Zombie Rush เนี่ย เราต่อกันไว้ที่ อ่า สี่จุดสี่หนึ่ง ใช่ไหม นี่ อันนี้ สี่จุดสี่สอง อ่ะ แล้วเราก็ดูกันต่อได้ อ่ะวันนี้เรามีทาราด้วย
เย้
โอ้โอเค มืดหน่อยนะครับ ไปกันต่อ ไปกันเลย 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 เนี่ยมีทาราด้วย โอเค เสียงอาจจะเบาหน่อยนะ ไอเกมเนี่ย ที่อย่างที่เราบอกไปว่า
โอเค
เราถ่ายไว้เบานะไป
เอาเลย
เออกด
อันนี้เนื้อ
เออ
ไก่อย่าไปกินมันนะ แต่เกมนี้มันจะมีกล่องสมบัติให้เก็บด้วยระหว่างเล่น แต่ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย โอ้นี่ไงกล่องสมบัติ
กล่องมันจะให้ทรัพยากรเรา
เนี่ยกล่องสมบัติ ถ้าเราเก็บไปปุ๊บมันจะเอาทรัพยากรให้เรา ซึ่งทรัพยากรเนี่ยเอาไว้อัปเกรด skill ต่างๆ
เป็นไงบ้างทารา มันไหม
ยุบ
มันนะ
อ่ะ multi ไปแล้ว
อืม
กล้าเล่นที่มันมากเลย
เก็บ multi ไว้
ใช่ มันเหรอ โอเค
ใช่กล้าเล่นแล้วเห็นดูดีนะ
ซอมบี้ดำๆโดนไหม้หมดแล้วไอ้พวกซอมบี้ดำ
อืม ใช่ใช่ใช่
เนี่ยซอมบี้ใส่หมวกเนี่ยอึดมากเลย
ใช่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 
แล้วมันก็ใช้ headshot กับมันไม่ได้ผมเลยไม่เลือก headshot โอ้ยคลิปมาห้านาทีครึ่งแล้ว เยี่ยมเยี่ยม
แต่หมายถึงคลิปนั้นนะ คลิปนี้ยังเพิ่งถึงหนึ่งนาที
คลิปนี้น่าจะยาวนะ
เย้
โหเพิ่งถึง wave สามคิดดูคิดดูคิดดูเอาเอาเริ่มน่าจะให้ต่อ part สอง
เออเหรอ
มี part สอง part สามแน่
กลับก่อน
headshot แล้วไม่เอาเราสายฟ้าเนาะเฮ้ยทำไมมันมีแต่เซตเดิมอะโอเค
มาแล้วก็
เพื่อนรักเออเพื่อนรักภาพมันไม่ค่อยชัดนะ
ใช่ ภาพระดับโอเค
เพื่อนรักเมื่อไหร่เราจะมาเนี่ยเพื่อนรักเราเนี่ยอันนี้มันเป็นโหมด normal นะมันมีโหมด hard ด้วยโอเคมันพายมันดูดเลือดอันนี้มันเป็นระเบิด
น้องไม่ได้เล่นด้วยใช่ไหม
ระเบิดไม่น่าดีอันนี้เป็น critical เหมือนเดิมอันนี้เป็นแวมไพร์ไม่ว่าแวมไพร์ว่ะคือโฆษณาเยอะนิดนึงโอเคกลับมาแล้วเรา
สลับไม่ได้เล่นด้วย โฆษณา
เออโอเคอ้าวทำได้ไง
เลือกแวมไพร์มาเมื่อกี้มันเป็นโฆษณา
ตัดต่อ
ชนะแล้ว
โอเคเพื่อนรักมาเรามาแล้ว
อันนี้เพื่อนรัก
โอเคมันมีระเบิดมีโดรนอันนี้เป็น turret มันไม่ค่อยเท่าไหร่เอาโดรนมาดีกว่า
โดนใช่โดน
โดรนมันก็น่าจะช่วยเราในการโจมตี
เสียงโทรศัพท์น่ารำคาญ
เนี่ยเอาจริงอยากได้เลื่อยนะเลื่อยน่าจะดี
เดี๋ยวน้องเป็น
ไปยิงยิงยิง
แก้มีตัวช่วยแล้วเหรอ
ยิงอยู่
อืม
ปึ๊บโอ้ตายตายเฮ้ยซอมบี้อะไรเนี่ย
อุ๊ย
ซอมบี้ขี้มูกโอ้วัดแข็งแกร่งมากขอน่องไก่หน่อยเราต้องการน่องไก่เฮ้ยโดน stun ยังไม่เป็นไรหรอโอ้ โอ้ <coughs> โดนเราช่วยได้ดีมากเอ้ยกล่องสมบัติ yes yes
เอ้ย
ทำไมกล่องนี้มันสีทองอะไม่เหมือนกล่องที่แล้วเลย
อืม เป็นไงล่ะ
โอ้ยายา
อย่าดิ
ใครที่สงสัยว่าผมเล่นในไหนผมเล่นในโปร
กาอยู่ไหนเนี่ย
เอ๊ะ
เราเล่นในโปกิ เอ้ย ไอ้นี่ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กลับมาแล้ว
เรื่อยเรื่อย โอ้ย คนมันเต็มแล้วอ่ะ
คือเมื่อกี้ผมเลือกเรื่อยนะ
อะไรเนี่ยโอ้
เมื่อกี้ก็ตัด
อืม
ลงวันพายมา ขอเลือดเพิ่มแล้วตอนเนี้ย คือแต่ละอันเนี่ยถ้าเรายิ่งกดไปมันไม่ได้ยิ่งดีขึ้นแต่โอกาสเปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกมามันมากขึ้น เข้าใจไหม มันก็เลยดี
โอเค ลาไปกินนม
มั้ง โอเคโอเคโอเค โอเคเอามอติมามอติ จะได้ยิงไอ้พวกนี้ให้ตายไป โอเคโอเคโอเค ไอ้ซอมบี้นั่นมันไปไหนละไอ้ซอมบี้ที่มันขอบเป็นสีม่วง ไอ้ตัวนั้นอย่างเก่งเลย
หมายถึงซอมบี้คีโมนะ
เรื่อยเรื่อย
มาแล้ว
<coughs> เรื่อยเรารู้สึกว่าดี
เอากลับมาแล้ว
ระเบิดระเบิดโอเคระเบิดระเบิดตรงนั้นอะถ้าเรากดทีเดียวมันจะระเบิดให้ทั้งแมปเลยถือว่าดีมาก
อันนี้ระเบิด
เราจะเก็บไว้นะ
จริงเหรอก้า
อืม
เก็บไว้ตอนซอมบี้มาเยอะๆดีกว่า นี่ เก็บเพชรยาวๆ โอเคยาวๆยาวๆยาวไป ยาวไปยาวไป ดูนะเดี๋ยวเก็บให้ดู อ่ะเดี๋ยวรอมันเข้ามาใกล้ๆ โอ้เดี๋ยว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 รอนะโอเคนี่น่าจะใกล้พอละแถมซอมบี้รัดด้วย เก็บเลย นี่เห็นไหม ระเบิดหมดเลย ถือดีมาก
มีเพชรเต็มเลยก้า
ได้ของ part สอง
ใช่
โอเค critical headshot โอ้มันพายมา โอเคของดีๆไม่ค่อยมาเลย อยากได้กระสุนเด้งคืน โอเคโอเค เราจะผ่านไปได้เท่าไหร่ โอ้โอ้ภาพแบบ โฟร์ ดี แล้ว ภาพแบบ
โอเคดิ
โฟร์เค ภาพระดับ โฟร์ เค แบบแบบแบบโอเค
ไปติดเบเบ้ โฟร์ ดี ละ
เอาเอาอะไรดี เอากระสุน ยิงทะลุ ยิงทะลุเพื่อนผมจะไม่ค่อยชอบ
อืม
แต่ผมชอบนะ <laughs> ภาพมันกระตุกอีกแล้วอ่ะสงสัยภาพไม่นิ่งมั้ง โอเคมาเพื่อนรัก โอเคภาพหายกระตุกแล้ว เอาอะไรดีอันนี้มีใส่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 ดีสุด
จบตรงนี้นะครับ
yes
ได้ไหม เออ หรือว่าไปต่อ ไปต่ออีกสักสองนาที
อุ้ยระเบิด yes ระเบิดเกิดข้างกล่อง yes sir ไป ค่อนข้างจะเสลดติดคอ
โอเค
คือพวกนี้มันเอาไปอัปเกรดอย่างที่บอกนะ เรามาถึง wave หกกันแล้ว นี่ดู wave หกเออ
โอ้ยไปกินนมอีกแล้ว
ภาพโอภาพเบลออีกแล้ว โอเค คลิปนี้น่าจะประมาณสักยี่สิบนาทีอะ wave หกเลย โอ้ยระเบิดไปเลย ปุ่ม
คลิปยี่สิบนาที
นั่นแหละของเพชร จริงอยากได้แม่เหล็กนะ มันมีแม่เหล็กนะ
แต่พอเอาจริงนี่มัน
แม่เหล็กมันจะช่วยบวก
หมดแล้ว
เหลือแค่นี้เออ
อันนี้ multi multi อยู่แล้ว
จริงมันก็แบ่งเป็นหลายๆ part แทนอะ
ภาพระดับโฟร์เคนะครับใครดูช่องผม
ก้าวขึ้นเครื่องหมายอะไรอะ อะไรเหรอ
น่าจะเล่าไปใน
คลิปผมภาพระดับโฟร์
part หนึ่งแล้วนะ
เค
เออ
วงเล็บประชด อืม เยี่ยมมาก
เราไปใน part หนึ่งแล้วเหตุผล ที่เราตัดไปหลาย part
โอเค เดี๋ยว ข้ามไปได้ไหม คือแบบ
โอเค โอเคคลิปเคจบไปนะ
ขี้เกียจ เออ เดี๋ยวข้ามไปตอนแบบ
จำไว้ว่า
เฮ้ย เดี๋ยวเนี่ยปุ่มตรงนี้นะ
กี่นาทีก็ไม่รู้
เห็นไหม อันเนี้ยมัน
เดี๋ยวผมมาต่อให้ตอนหนึ่งหนึ่ง